สวัสดีค่ะ ทีมนักดาราศาสตร์ขององค์การนาซาและองค์การอวกาศยุโรป เผยผลวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมได้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ซึ่งพบว่าเควซาร์สีแดงเพลิง จี เอ็น ซี เจ็ด คิว อายุเก่าแก่ราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปี เป็นตัวอย่างหนึ่งของต้นตระกูลหรือบรรพบุรุษของวัตถุอวกาศ ที่มีวิวัฒนาการกลายมาเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดในปัจจุบันการค้นพบต้นตระกูลของหลุมดำมวลยิ่งยวด ซึ่งมีอยู่ในใจกลางดาราจักรหรือกาแล็กซีแทบทุกแห่งนั้น ถือเป็นครั้งแรกที่นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบหลักฐานเชิงรูปธรรมที่ชี้ว่า ก่อนจะมาเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดมันมีรูปร่างหน้าตาหรือคุณสมบัติอย่างไรในอดีต โดยทฤษฎีทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์ได้ทำนายลักษณะของวัตถุอวกาศโบราณดังกล่าวเอาไว้นานแล้ว ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนหน้านี้ เควซาร์คือหลุมดำใจกลางดาราจักรที่เปล่งแสงสว่างเจิดจ้า ส่วนเควซาร์โบราณ จี เอ็น ซี เจ็ด คิว ที่เพิ่งค้นพบนั้น ถือกำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงราว เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลยังมีอายุน้อยและยังอยู่ในยุคที่เรียกว่า รุ่งอรุณแห่งห้วงอวกาศ โดยวัตถุอวกาศรุ่นแรกอย่างดาวฤกษ์และดาราจักรเกิดใหม่เพิ่งจะเริ่มก่อตัว ดอกเตอร์เซจิ ฟูจิโมโตะ ผู้นำทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนของเดนมาร์ก อธิบายในผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์ว่าเควซาร์ จี เอ็น ซี เจ็ด คิว มีลักษณะตรงกับคำทำนายทางทฤษฎีและการคาดการณ์ของแบบจำลองคอมพิวเตอร์อย่างไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งชี้ว่ามันเป็นวัตถุอวกาศรุ่นแรก ก่อนจะมีวิวัฒนาการมาเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดดังเช่นที่เรารู้จักในทุกวันนี้ ดอกเตอร์ฟูจิโมโตะยังบอกว่า เควซาร์นี้ถือกำเนิดขึ้นจากดาราจักรชนิดดาวกระจาย ซึ่งให้กำเนิดดาวฤกษ์ใหม่ในอัตราที่สูงถึง หนึ่งพันหกร้อย เท่าของมวลดวงอาทิตย์ต่อปี แต่ดาราจักรดังกล่าวจะมีกลุ่มฝุ่นปกคลุมหนาทึบมากจนกล้องโทรทรรศน์มองเห็นภายในได้ไม่ชัดเจนหลุมดำของเควซาร์ จี เอ็น ซี เจ็ด คิว เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในกลุ่มฝุ่นละอองที่ใจกลางดาราจักรชนิดนี้ และเกิดการเปลี่ยนแปลงในเวลาต่อมา โดยได้ขับเอาฝุ่นละอองและก๊าซออกไปมากขึ้น จนเห็นเป็นเควซาร์ที่เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าได้ในที่สุดนอกจากนี้การเปล่งแสงอัตราไวโอเลตที่เป็นเอกลักษณ์ของเควซาร์ดังกล่าว รวมทั้งการที่รังสีเอกจากเควซาร์ถูกบดบังไว้ด้วยกลุ่มฝุ่นหนาทึบในช่วงที่ถือกำเนิดมาใหม่ ยังตรงกับลักษณะของวัตถุอวกาศในช่วงกำลังเปลี่ยนผ่านจากเควซาร์กลายมาเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดรุ่นแรกตามที่ทฤษฎีทำนายไว้อีกด้วยอย่างไรก็ตาม ภาพของเควซาร์ จี เอ็น ซี เจ็ด คิว ที่กล้องฮับเบิลค้นพบในครั้งนี้ เป็นแสงที่เดินทางมาจากห้วงอวกาศลึก หรือจากช่วงเวลาในอดีตราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีก่อน การที่เอกภพขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ทำให้ปัจจุบันมันอยู่ห่างไกลจากเราออกไปอีกเป็นสองเท่าหรือราว สองหมื่นหกพัน ล้านปีแสงนั่นเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อตามวิดีโอหน้าของเรานะคะ